สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำการรีวิว skin ระดับ Miracle ของโอเมนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือได้มาในราคาแรงกันมากนะคะ หลายๆคนก็หมดไม่ต่ำกว่า 2,000 นะคะ ทุกคนนี่หัวเราะใหญ่เลยนะคะโอเมนของเรา skin จะสุดเท่เอฟเฟกต์จะอลังการขนาดไหนนะคะ ระดับ Miracle แล้วเราคิดว่าต้องอลังการแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะคะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ให้ถึง 20 ไลค์กันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ช่วยกันปั่นวิวด้วยนะคะ อย่างน้อยเราขอคลิปนี้สัก 300 วิวนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ได้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในตัวเกมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการเจอกับอาดูอินดึงมาแล้วก็ตีกันไปเลยนะคะ ทุกคนตีนะคะ ทุกคนตบไปนะคะ ทุกคนอย่ามาซ่ากับพี่นะคะเนี่ยโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคิดว่าไหวเหรอไหวเหรอหมายถึงเราอะคิดว่าไหวเหรอเนี่ยเหมือนดูจะไม่ไหวกันนะคะ คือเกมนี้หยิบมาผิดนะคะ น่าจะหยิบระเบิดมานะทุกคน แต่หยิบ flicker มาก็สับวิ่งไปเลยสิคะจะกลัวอะไร กลัวโอเมน เอ้ย กลัวอาดูอินนั่นเอง แล้วก็เอฟเฟกต์ warp สุดอลังการนะคะ ทุกคนดู โอ้โห สุดยอดมาก warp มาตรงป้อมแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ warp มาอีก โอ้โห ใส่เดี่ยวกับอาดูอินนะคะ เกมนี้ มาดี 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 ดึงไม่โดนด้วย โอ้ ตี creep ไปแล้วก่อนละกัน ตืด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 เดี๋ยวเอามังกรเล็กนะคะ ตอนนี้ทำการตีมังกรเล็กค่ะทุกคน ตึ๊ดตืดตืดตืดนี่ตีมังกรเล็กไปนะคะ แล้วก็ตีนะคะ นี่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  แล้วก็ปึ้ง มีออร่าวิงวังมานะคะ ดึงมาแล้วก็ล็อกไปหนึ่งทีนะคะ ทุกคน ตอนนี้ทำการตีไปค่ะ ตีไป ตืดตืดตีไปนะคะ ตีไป โอ้โห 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 คิดว่าไหวไหม หนีเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคน เหมือนของเริ่มมานะคะ ตอนนี้เราก็ทำการตีมังกรเล็กอีกหนึ่งทีนะคะ ทุกคน ตีไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ทำการตีไปนะคะ ตึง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  แล้วก็ได้วับออร่าวับมาออร่าบับมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดึงมาตบเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เหมือนอาดูอินจะสู้เราไม่ได้เลย โอ้โห ดู โอ้โห ดูฝีมือนะคะ ทุกคน ตอนนี้ตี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  เอาหนีเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้วับจะเอาหัวจะเอาหัวมาดีมาดี โอ้โห ได้สักคิวยังดีนะคะ แล้วก็สับเกียร์หนีวิ่งตีนแตกเลยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ warp เอฟเฟกต์สุดอลังการเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน โอ้โห โหดมาก เอฟเฟกต์สวยมากทุกคน ตอนนี้ก็วาร์ปมาในบ่อป้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็วาร์ปมาอีกทีนึง เอาคองดีไหมนะเอาคองดีไหมเอาคองไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ ตึ้งตึ้งตึ้งตีไปเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห สลิม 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 เอาเหรอสลิมอะไรเนี่ย ก็วิ่งออกไปเลยสิคะนี่ แล้วก็ทำการแบบล็อกไป1ตัวนะคะอาดูอินโดนล็อกอีกแล้ว โอ้โห แล้วก็ได้ไป1 kill นะคะ หมายถึงเขาได้เราได้เป็น assist นะคะ ช่วยเหลือ มามามาช้างมาชักหน้ามานะคะ ตอนนี้ กดรวมกลุ่มแล้วค่ะ จะมีใครมารวมไหม ก็รีบวิ่งออกก่อนนะคะ ตอนนี้แก๊กดึงมาแล้วนะคะ ตอนนี้ดึงไม่โดนนะคะ ตอนนี้ โอ้โห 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 ได้ไปนะคะ1 kill นะคะอาดูอินเกมนี้ตายบ่อยจริงๆนะคะ ทุกคน มากดตีไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็โชว์เอฟเฟกต์วาร์ปเท่ๆของเราไป1ทีนะคะ ทุกคน มันแพงอ่ะ ขอหน่อยเถอะทุกคน นี่วาร์ปไม้ป้อมอีกแล้วปึ๊บ นี่ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้ มาเข้าวงไฟละปึ๊บ เปิด ulti ไปเลย ก็เปิด ulti ไปเลย โอ้โห โอ้โห เหมือนไม่ไหวนะทุกคน เหมือนเราเนี่ยไม่ไหวเพื่อนวิ่งไปหมดนะ ทุกคนรีบมาดิ มันจะตายแล้วเนี่ย เหมือนเนี่ยเราตาย แล้วก็วาร์ปมาเกมนี้นะคะ แล้วขอเก็บอาดูอินก่อนนะ ล็อกอีกละ อาดูอินก็บอก อุ้ยเนี่ยกูผิดอะไร เอาอีกละ ก็อย่า โอ้โห โอ้โห มาดี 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 อย่ายอม อย่ายอมนะคะ ทุกคน ตอนนี้อย่ายอม นี่กดตี ตี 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 ชักหน้าไป โอ้ย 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 เจ็บนะ เจ็บนะ ก็ขอวิ่ง สับตีนแตกก่อนนะคะ ตอนนี้ เหมือนไม่ไหวนะคะ ก็วาร์ปโชว์เอฟเฟกต์วาร์ปอีกแล้วทุกคน เอฟเฟกต์วาร์ปเท่ๆไปนะคะ ทุกคน ตอนนี้ ปัง ออกมา ล็อกอาดูอิน ล็อกอาดูอินนะคะ ตอนนี้ โอ้ย อุ้ย เหมือนเราเจ็บนะ ฉันเจ็บนะคะ ตอนนี้ก็วิ่งไปสิคะทุกคน มีหน้าแรงอ่ะทุกคน นี่ ดึงอาดูอินมา พยายามแบบปั่น ปั่นเข้าไปนะคะ ตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่คลิปหลักการนะคะ ทุกคน เป็นคลิป <laughs> เล่นมั่วๆนะคะ ประเด็นคือลงแรงนะคะ ทุกคน นี่กดดึงมาแล้วก็ปึ้ง ปึ้ง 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 กดดึงมาแล้วก็โอ้โห ได้ไป1 kill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กดตีป้อมนะคะ ทุกคนนี่ carry ทีมนั้นทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย เอาไม่ทันรับเพื่อน kill ไปแล้วนะคะ ก็ตี buff แดงไปนะคะ ทุกคน ตอนนี้ตี buff แดงไปค่ะ ทำงานตี buff แดงไป โอ้โห ได้ buff กันมาเป็นที่เรียบร้อย ปึ๊บ แล้วก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะคะ ทุกคน เพื่อแบบกันตึงนะคะ เลนนั้น กันแบบพยายามเอามังกรอยู่นะคะเรา นี่พยายามเอามังกร เอ้ย เอาคองดีทุกคน ทำไมเราชอบจำสลับกันเนี่ย แล้วก็เอาคองเสร็จแล้วก็วาร์ปนะคะ ทีมเหมือนทีมจะไม่ไหวกันแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วคองก็ไปปล่อยแล้วก็ตายกันไปที่เรียบร้อยนะคะ นี่ ตอนนี้พยายามโซนๆหาคลิปอยู่นะคะ อันนี้ไม่ใช่คลิปหลักการนะทุกคน เป็นคลิปเล่นมั่วๆ อย่าเอาไปเล่นตามทำตามนะทุกคน เป็นคลิปแบบเล่นมั่วๆเลยจริงๆ ทุกคนคิดว่าจะชนะไหม เกมนี้ดูสูสีนะคะทุกคน ชนะหรือไม่ชนะก็คอมเมนต์มานะคะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บนะเนี่ย ตีเจ็บตีแรงด้วยทุกคน เอาว่ะเอาว่ะล็อกเลยดิล็อกเลยดิรออะไรล่ะ ล็อกดีมาเร็วๆมาเร็วๆดิเพื่อน โอ้โหโอ้โหสวย ตอนนี้เลือดเราไม่ไหวแล้วนะคะ ขอวิ่งวิ่ง warp ไปก่อนนะ เหมือนเราเปรี้ยวไงอยาก warp ตรงเนี้ยเราโดนลูกหลงด้วยไง แล้วก็รีบวิ่งไปสิคะทุกคน ตอนนี้เข้าสู่ช่วง late game ขั้นสุดแล้วนะคะ ตอนนี้ วีล่าวิ่งหนีเรา ตอนนี้เพื่อนป่าทีมเราตีคองอยู่นะคะ เราก็ทำการทำอะไรคะเคลียร์ creep นั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็ สามตัวบนก็ยังบวกกันอยู่เลนกลางนะคะ ทุกคน เราก็ไม่ไปช่วยเพื่อนด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็รีบวิ่งไปแล้วนะคะ ทุกคน คิดว่าจะทันไหม ตอนนี้โกสเลเยอร์ถูกสังหารกันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ล็อกอาดูอินอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ อือหือ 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 ทุกคนมาล็อก ล็อก ล็อก แล้วก็ตี ตีฟาดก็ฟาดไปเลยสิคะนี่อ่ะ นี่ อ่ะ มา ก็ตอนนี้ทีมฝั่งนั้นนะคะ เหลือวีล่าตัวเดียวทุกคนคิดว่าจะชนะไหม ชนะแหละทุกคนขนาดนี้แพ้ก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว เนี่ยมา โอ้โห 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 มา ก็ตีไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตีไปเลยนะคะ ทุกคน ตืดตืดตืด ทำดีมากเพื่อนๆ กดดันป้อมไปนะคะ นี่ ตอนนี้แก๊กทำการแทงป้อมแล้วนะคะ แล้วก็กดตีป้อมไปเลยนะคะ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 20 ไลค์นะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ